เฮ้ย นั่นไงกระเป๋า เวนะ เธอน่าจะหนีไปได้ไม่ไกลอ่ะไปตามต่อ คุณครับเห็นผู้หญิงผมดำใส่เสื้อคลุมสีขาววิ่งมาแถวนี้บ้างไหมครับ
เธอวิ่งไปทางโน้น
ขอบคุณนะครับ
ช่วยทำบุญทำทาน
ไปไกลๆเลย เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย นั่นมันกระเป๋าของฉันนี่ โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ออกไปยืมก่อน
โอ้ยกระดูกสันหลังกูเลื่อน แล้วกูจะเกณฑ์ทหารยังไงวะเนี่ยเอ้ยกลับมาก่อนจักรยานกู
ที่รัก พี่กลับมาแล้วนะ ที่รัก พี่รู้นะ ว่าหนูเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหนอ่ะ ตอนนี้พี่พยายามทำงานอย่างหนักเลยทั้งตอนเช้าทั้งตอนกลางคืนน่ะเพื่อได้ซื้อยามาให้ได้อะ และตอนนี้ พี่ก็ทำสำเร็จแล้วนะ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อพอดีว่าฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณอ่ะฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยบ้านฉันอยู่ข้างๆบ้านคุณนี่เองแต่เหมือนกับว่าหลังบ้านคุณเนี่ยไม่ได้ปิดก๊อกน้ำนะพอดีว่าน้ำไหลเข้าข้างบ้านฉันเต็มเลยค่ะ
จริงเหรอครับ งั้นผมขอตัวแป๊บนึงนะครับสวยแล้วไงลืมปิดได้ไงวะเนี่ย ก็ไม่เห็นรั่วนี่ครับ นี่คุณทำอะไร
เงินของฉันอยู่ไหนเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ที่รัก เธอคือใครเหรอ
นี่ คุณกำลังทำอะไรอย่างกลัวนะขอเตือนด้วยความหวังดีออกจากบ้านผมไปซะ
ที่แท้เอาเงินฉันมาก็เพื่อที่จะเอาไปรักษาเมียที่นอนป่วยอยู่นี่เอง
ไม่มีอะไรค่ะแค่เพื่อนบ้านเขามาขอยืมน้ำปลาเดี๋ยวเขากลับแล้ว
ไม่ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะเอาเงินของฉันคืนแกรู้ไหมว่ากว่าฉันจะขโมยเงินนี้มาได้อะมันยากมากแค่ไหน
นี่คุณวางยานี่ลงเดี๋ยวนี้นะ คุณรู้ปะ ตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาผมต้องทำงานหนักมากแค่ไหนก็จะซื้อยานี้ได้อะ ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันไง ผมขอเตือนคุณด้วยความหวังดีอีกครั้งนะครับ กลับตัวกลับใจตอนนี้ยังทัน
ถ้าแกยังไม่เอาเงินของฉันมาคืนแล้วก็ ฉันจะแกะยานี้ทิ้งให้หมดเลยลองดู
เออใจเย็นครับใจเย็น โอเค ก็ได้ครับ
นี่มึงเล่นตลกอะไรของมึงเนี่ย เงินกูอยู่ไหน
ตำรวจกำลังมาที่นี่นะครับ
นี่มึงหักหลังกูเหรอ
ถ้าคุณไม่อยากถูกจับอะตอนนี้ยังมีเวลาให้หนีนะครับ กลับตัวกลับใจเถอะครับ
ได้ มึงจะเล่นแบบนี้กับกูใช่ไหม
นี่คุณคุณ
หยุดนะนี่ตำรวจคุณถูกจับแล้ว
ปล่อยฉันนะจะมาจับฉันทำไมเนี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
คุณได้รับโอกาสให้หนีไปแล้วแต่คุณไม่ใช้มันเอง
คุณตำรวจจะมาจับฉันทำไมเนี่ยไปจับมันโน่นมันเป็นคนขโมยเงินไปค่ะ
ระวังปากหน่อยนะครับ ถ้าขืนพูดจาใส่ร้ายป้ายสีผมแบบนี้แล้วก็อาจจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทเพิ่มนะ ถึงผมจะจน ต้องการใช้เงินเยอะแค่ไหน ผมก็ไม่เคยขโมยของใครนะครับ
เหรอ ถ้างั้นอ่ะทำไมแกถึงไม่เอาเงินคืนตำรวจไปล่ะเอากระเป๋าเปล่ามาให้ทำไม
ก็เพราะว่าเงินนั่นน่ะ มันอยู่กับตำรวจตั้งแต่แรกแล้วไง
อะไรนะ
คุณตำรวจครับ คือผู้หญิงคนเมื่อกี้ ซ่อนเงินไว้ในถังนี้ครับ
ขอบใจมากนะ
ผมคิดว่าเธอน่าจะกลับมาเอาเงินนี้แน่นอนเลยอะ ผมอยากจะช่วยคุณตำรวจจับโจรนะครับ
ได้ เอาตัวไป
เออนี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันกำลังจะได้เป็นเศรษฐีอยู่แล้วเชียว
เออคุณตำรวจครับ เงินหล่นครับ
เงินอะไรอ่ะ ผมเห็นเข้าใจเลย ผมเห็นว่าโจรเนี่ยเอาเงินทิ้งลงในแม่น้ำไปแล้วนี่เพราะงั้น ไม่มีเงินแล้ว ส่วนถุงดำเนี่ยมันเป็นขยะที่อยู่ในบ้านของคุณ คุณก็จัดการเองสิ
ที่รัก เรารอดแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่จะพาหนูไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในจังหวัดเลยนะ
ขอบคุณนะที่รัก
พี่รักหนูนะคะ